ก็ขอต้อนรับทุกคนครับเข้าอยู่โซจะทุย <laughs> เข้าสู่ Channel Maruchou Animator นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนทำ Run Cycle นะครับแบบนี้เลยนะฮะนี่ที่กำลังทำให้ดู อันนี้เป็นการพูดสุดท้ายนะตอนปิดคลิปเดี๋ยวเราจะไปแปะไว้หน้าคลิป <laughs> นะครับว่าเราจะทำอันนี้กันได้ยังไงนะครับผมจะสอนตั้งแต่ต้นจนเสร็จเลยนะครับ โดยมีนักเรียนของผม2คนนะครับมาร์คกับ แคท <laughs> ส่งเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <chuckles>
นะครับผมโอเคก็นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันทำกันยังไงเนาะ อันนี้จะทฤษฎีจะไม่ทฤษฎีจ๋ามากปะวะกูก็เข้าทฤษฎีตลอด <laughs> แต่ว่าโดยกรรมวิธีของ run เนี่ยก็จะเหมือนจะเดินตาม walk แหละก็คือเราต้องมีพื้น <laughs> เอาเชี่ยพื้นหายโอ้อย่างเลียวมีคำหยาบด้วย
<chuckles>
<laughs> Run เนี่ยก็จะมี4 pose เหมือน walk เลยนะครับแต่ว่า pose จะแตกต่างกันเล็กน้อยมันก็มี up มี down เหมือนกันแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่า up down มันอยู่ตรงไหนบ้างอันดับแรกมันก็จะมี contact ก่อนก็จะเป็นขาข้างหลังนะครับติดอยู่ที่พื้นอะไรเงี้ยกำลังจะหลุดออกแล้วก็ขาข้างนี้กำลังจะพาตัวเองไปข้างหน้านี่ดูออกไหม <laughs> อันนี้ root นะอันนี้ root ก็จะเป็น contact อันนี้เป็นความรู้ที่พี่พยายามรวบรวมนะฉะนั้นมันจะไม่มีตำราที่แบบเอ้ยพี่โจอิงตำราไหนอะไรเงี้ยไม่มีนะครับผมเป็นพี่พูดเองนะ <laughs> พี่ก็จะเรียกส่วนตัวว่าเป็น contact ขาหลังนะเคยถามน้องที่ฝึกงานที่อื่นเขาก็มีชื่อเรียกของเขาเหมือนกันนะแต่จำไม่ได้มันจะเป็นชื่อบ้านๆเหมือนกันนี่แหละเป็น contact อะไรสักอย่างนึง <laughs> อย่างพี่เรียก contact ขาหลัง
อือ ของฝรั่งเขาเรียกอะไร Kick off สักอย่าง
อะไรสักนั้นอ่ะมันก็จะมีภาษาของมันแต่ว่าโดยลักษณะภาพมันจะเหมือนกันเนาะแล้วก็ถัดไปมันก็จะเป็น
<chuckles>
up จุดแตกต่างของ run กับ walk ก็คือ run เนี่ยมันจะมีช่วงที่เท้าหลุดจากพื้น2เท้า2เท้า2เท้า หลุดจากพื้น2เท้าซึ่งไอ้ตรงนี้แหละคือ up คือ post up ของ run แล้วเสร็จแล้วมันก็จะไปเป็น contact ขาหน้า จริงๆขามันไม่ตึงหรอกจะประมาณงอๆนิดนึงแล้วก็ขานี้มันก็จะอะไรประมาณครับอันนี้ก็จะเป็น contact ข้างหน้าแล้วมันก็จะไปเป็น post down วัดอะไรอันนี้เมาส์หนูนะครับผมขออภัยในการ drawing สุดสวยงามแล้วก็ขาหนึ่งมันก็จะเป็น passing <laughs> ถ้าเป็นตัวมันก็ยังเป็นตัวประมาณนี้นึกภาพออกไหมครับตรงนี้จะเป็น down post down ฉะนั้นจุดสูงสุดต่ำสุดของ run จะอยู่ตรงนี้นะ up จะอยู่นี่ down จะอยู่จังหวะนี้ down กับ passing เนี่ยจะอยู่ด้วยกันครับเสร็จแล้วมันก็จะกลับไปเป็นภาพ contact ขาหลังประมาณนี้นะครับผมเป็นทฤษฎีเบื้องต้นนะให้รู้ว่าตรงไหน up down อะไรส่วนกรรมวิธีเนี่ยจะเหมือนกับ run จะเหมือนกับ walk เลยเหมือนประมาณ
คล้าย
คล้ายๆมันจะคล้ายๆมันจะแตกต่างกันตรงวิธีวัดระยะ
ๆใช
<laughs> เล็กน้อย่ ครับโอเคอันนี้ก็แคปไว้แล้วกันนะให้2คนแคปรูปนี้ไว้ แคปเองนะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวระหว่างที่มันยังค้างอยู่เนาะเดี๋ยวจะมาเริ่มกรรมวิธีก็คือเบื้องต้นก็เหมือนกันเลยคือ contact pose contact ก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ ซึ่งโดยปกติพี่ก็จะ pose ภาพนี้เป็นภาพแรกนะ contact ขาหลังเนี่ย เพราะว่าบางคนมันก็ทำภาพไหนก็ไม่รู้อะอยู่ใน1ใน4นี่แหละ แต่บางคนแม่งเริ่มไม่เหมือนกันบางคนทำภาพนี้เป็นภาพแรกบางคนทำภาพนี้เป็นภาพแรกอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไง แต่พี่ทำไม่เป็นเลย มันวัดระยะไม่ได้ <laughs> มันต้องใช้ภาพนี้วัดระยะอะไรเงี้ยเออโอเคอ่ะนี่เราก็มา pose กันครับ ก็เหมือนเดิมก็คือ pose contact เนี่ยให้สวยสวยเลย เรียนกับพี่เนี่ยจะติดเรื่อง pose ก็เปิด FK นะอันนี้แคปไปแล้วเนาะจะปิดแล้วนะ
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
นี่เราใช้ spine K K เข่าไม่ตามเท้าเฮ้ย <laughs> คิดไม่โดนโอเคอ่ะก็ pose contact เราตัวก็โน้มไปข้างหน้าเนาะวิ่งนะครับขานี้มันก็จะยกขึ้นนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำที่ side view นี้ให้ดู แล้วเท้านี้ก็จะดันตัวขึ้นปึ๊ดนี้ก็อันนี้ก็เอ็นตัวเนาะอันนี้ยังอยู่ด้วยกัน2คนยังอยู่ใช่ไหม2คน มีใครเข้ามาเพิ่มไหมไม่มีเนาะเราอยู่กันอย่างเงียบเหงาอ่ะก็จะเอ็นตัวไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ
ครับผม ไม่มีครับ
แล้วก็ front view ของมาร์กอะอย่างหนึ่งอะที่มันจะต้องโดนคอมเมนต์ก็คือมันจะแข็งไปหน่อย คือเท้ามันจะสับอยู่ตรงเนี้ย ตรงๆอะ
อ๋อ
มันไม่มี TX อะไรเงี้ยต้องน่าจะมาตั้งแต่ pose แหละ ต้อง pose ให้มันแบบไม่แบนไม่เป็นแท่งมี dynamic ตั้งแต่ pose เลย
ครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องบอกแคทว่าจริงๆแล้ววิ่งเนี่ยมันไม่มี pose ที่แบบเป็นตายตัว ที่อยากให้ดูก็คือหา reference มาดูนะว่าวิ่งแต่ละตัวมันจะวิ่งด้วย
อ่า
pose ที่ต่างกันแต่ว่า mechanic อะเบื้องต้นอะมันจะเหมือนกันจังหวะการขยับแขนขาอะไรเงี้ยจะเหมือนกันหมดทุกคน แต่ว่า pose อะจะต่างกันหมดเลย
อืม
pose ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ยาก
เบื้องต้นลองศึกษาจากคนก่อน
ได้
เดี๋ยวเวลาแปลงไปแอนิเมชันอะมันจะมีไอเดียขึ้นครับ อันนี้โดยปกติพี่ก็จะติดวิ่งแบบคือพี่เล่นเกมอะเนาะก็จะติดวิ่งจากพวกวิดีโอเกมอะไรเงี้ยมันจะลักษณะของการวิ่งเนี่ยมันจะเป็นการเหยียบ
อ่า
มันจะไม่เหมือนเดินแล้วที่มันเหยียบตรงกลางเนี่ยมันจะเหยียบข้างๆ
อ่า
มันจะเหยียบออกข้างๆหน่อยเพราะว่าเวลาทรงตัวมันจะเหยียบแล้วมันก็จะพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมมันจะพุ่งในลักษณะเข้าแบบเนี้ย
อืม
มันก็จะเหยียบกว้างหน่อย คือถ้าเราเหยียบตรงกลางเนี่ยมันจะทรงตัวยากในการ sprint ในการอะไร
โอเค
แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกมันเป็นสไตล์ <laughs> แล้วมันจะไม่ค่อยเหมือนกัน
ได้
พี่เล่นเกมมันก็จะเป็นภาพแบบนั้น แต่นั่นแหละแต่ห้ามให้มันเป็นแท่งตรงๆแน่นอน <laughs> ใน front view ก็จะให้ออกเฉียงหน่อยให้มันแบบพุ่งตัว ก็ขาตึงก็คือตึงแบบไม่ยืดเหมือนเดิมนะ ตึงแบบตึงกำลังจะงอ เพื่อเวลา tag เข่ามันจะได้ไม่กระตุกในทีนี้มันก็จะวิ่งกลางแขนแบบนี้แหละทุย
บินไปเลยฮะ
บินไปเลย
<chuckles>
<laughs> ใช่ครับก็เนี่ยแล้วตัวมันก็จะบิดเคาน์เตอร์ อันนี้เป็น mechanic แบบปกติคนเลยนะ แบบ 80% 90% เวลาที่ขาข้างนี้ยกขึ้นมาตัวมันจะบิดเคาน์เตอร์กับขาทันทีอะไรเงี้ยจะเคาน์เตอร์กันนะโดยอัตโนมัติ ก็อย่างอันเนี้ยของพี่จะเป็นสไตล์ชอบอะไรเท่ๆอะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะพยายาม pose ให้ดูเท่อะไรแต่ว่าถ้าแคทอยากสมมติอยากผู้หญิงวิ่งอะไรเงี้ยก็ต้องไปดู
อืม
reference ก่อนว่าเขา pose พวกเนี้ย pose ในตำแหน่งที่บอกไอ้ที่วาดเมื่อกี้ตำแหน่งพวกนั้นนะหน้าตา pose เขาเป็นอย่างอันนี้ก็จะเป็นอันนี้พี่วิ่งเห็นไหมมันจะออก
อืม
พระเอกเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ย คือมันแล้วแต่ mechanic ของคนเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูเป็นภาพรวมก่อนเดี๋ยวจะมาเจาะเป็น detail ให้ดูอีกทีนึง นะอันนี้เอ้ยอันนี้ก็จะเป็นผู้หญิง
ไป
มันก็จะวิ่งอีกแบบนึง
สองไป
คือเราจะรู้สึกว่ามันต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวต่างกันยังไงเดี๋ยวจะ มาจิ้มให้ดู นี่ก็จะเป็นพี่โดมพี่โดมเขาก็จะตัวท้วมๆหน่อยอะไรเงี้ยก็จะวิ่งอีกแบบนึงเห็นไหม
สาม ไป
แต่เป็นธรรมชาติของเขานะเขาไม่ได้แบบปรุงแต่งใดๆเขาวิ่งอย่างนี้จริงๆดูพี่ไผ่ดีกว่า
ไป ไป
จะวิ่งอย่างนี้อะไรเงี้ย พี่เอ็กก็จะเป็นตัวคนกำกามตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ย
หนึ่งสองสาม เฮ้ย
อ่ะอันนี้คือเห็นไหมแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่าโดย mechanic เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่า mechanic ของวิ่งนะ อันนี้คือภาพ contact ที่พี่บอกเนี่ยก็คือตรง contact ก็ตรง ปลายเท้าที่ติดอยู่ใช่ไหมฮะ แล้วถัดไปมันก็จะ up เห็นป่ะคือมันจะไม่ได้นานมากมันจะไม่ได้ปุ้ยหลาย pose ไม่อาจจะเป็น frame ต่อ frame แต่ของพี่วิ่งอ่ะมันจะเหยียบพื้นเร็วเพราะว่ามันต้อง sprint อะไรเงี้ยฉะนั้น up อ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ frame ต่อ frame เลย แล้วเนี่ยถัดมาเท้าจะลงแล้ว น่าจะเป็น contact ขาหน้าอะไรเงี้ย แล้วถัดมาหลายๆ frame นะก็จะเป็นเริ่มเป็น down เนี่ย down กับ passing มันจะอยู่ใกล้ๆกัน ใกล้กันมากอ่ะ เนี่ย down มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็น passing ไปหาภาพนี้ เห็นไหมเนี่ยมันจะมีมัน frame มันจะไม่ได้เยอะมาก เห็นไหมนี่ contact up นะ contact หน้าแล้ว นะขามันจะไม่ได้ตึงขามันจะ ประมาณนี้ แล้วก็ down เห็นไหม down กับ passing มันจะอยู่ใกล้ๆกันแถวๆนี้ แล้วก็ขึ้นแล้ว แล้วก็ up เนี่ยมันจะสิ่งสำคัญก็คือมันจะต้องมี pose ที่เท้าสองเท้าไม่ได้อยู่ที่พื้นด้วยคือ pose up นั่นแหละ แล้วก็ contact ขาหน้า นะอันนี้คือขา นะแต่ว่าสิ่งที่ต้องให้ดูข้างบนที่มันจะแตกต่างกันจริงๆเลยของ walk กับ run ก็คือ walk เนี่ยเราจะเห็นว่าเราทำแต่ข้างล่างใช่ไหมแล้วก็ไอ้ข้างบนเนี่ย overlap ตามไอ้ข้างล่างถูกปะยังอยู่กันไหมนะทำไมดูเงียบๆเนี่ยวะ <laughs> ดูตั้งใจฟังกันจังเลยอ่ะ
อยู่ครับ
มันก็จะต่างกันนะครับคืออามาร์กอธิบาย <laughs> ทำได้ปะ <laughs> ทำไม่ได้ใช่ไหม
ยังไงนะ
คือวิ่งเนี่ยสิ่งที่มัน
มันช่วงท่อนบนครับ
ใช่วิ่งเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างกับเดินก็คือวิ่งเนี่ยแขนจะเป็นตัวนำของทุกอย่างแขนจะไปก่อนของพี่เนี่ยจะ mechanic ชัดสุดเพราะว่า มันวิ่ง extreme สุดอะไรเงี้ยเห็นไหมแขนน่าจะเป็นตัวทำงานก่อนเป็นอย่างแรกแขนจะเป็นตัว drive ให้ตัวไปข้างหน้าดูนะ เห็นไหมแขนมันจะ เป็นตัวกระชากตัวขึ้นไป ปึ้งอะไรป่ะแล้วมันถึงส่งแรงไปที่ขาแล้วขาก็ดันตัวขึ้น เห็นไหมเนี่ยแขนจะเริ่มมาแล้ว
อืม
แขนจะมาก่อนเห็นไหมจะถึงก่อนพวกนี้ยังเพิ่งจะ down อยู่เลยยัง passing อยู่เลยแขนจะถึงแล้วเห็นไหม แขนจะเป็นตัวที่ทำงานมาก่อนเนี่ยแขนจะเป็นตัวไดให้ตัวส่งขึ้นไป เมื่อแขนมาถึงปุ๊บตัวมันถึงจะถีบตัวเองขึ้น เพิ่งเดี๋ยวเปิดเป็น step ให้ดูเห็นไหมสังเกตแขน แขนจะเป็นตัวทำงาน เป็นอย่างแรกแขนจะเป็นตัวไดให้ตัวพุ่งขึ้นไป
อืม
ซึ่งมันจะเหมือนกันทุกคนทุกคนจะวิ่งด้วย mechanic นี้ทั้งหมดมาดูเอย เหมือนกันเห็นแขนไหม เห็นไหม
อืม
เนี่ยแขนจะเป็นตัวที่ส่งแรงขึ้นไป ก่อนขาถึงจะตามจะเคยเห็นคนทำ run ที่แบบทำไม่เป็นอะแล้วแขนจะ overlap <laughs> แขนจะ overlap กับตัวอะไรเงี้ยแล้วมันจะแบบเหมือนจะตุ้งติ้งอะมันจะแบบวิ่งโดยที่ไม่ออกแรงแขนมันจะดูแบบ
ดูแปลกๆอ่ะ
mechanic มันจะผิดๆอะมันจะดูวิ่งไม่จริงอะไรเงี้ยจะเป็นคนจะวิ่งแบบนั้นนั่นก็คือคนจะไม่ออกแรงแขนแล้วก็พยายามปล่อยแขนไว้อะมันจะวิ่งแบบตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าวิ่งแบบธรรมชาติเลยอะ
อ๋อ
basic อะก็คือจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างเห็นไหมนี่ mechanic เดียวกันหมดเลยต่างกันแค่ pose เนี่ยมาแขนจะมาก่อนเสมอเนี่ยมาถึงแล้วขายังไม่ทำเลยขายังมาไม่ถึงนะแขนจะเป็นตัวส่งเนี่ยมันจะแขนมันจะเป็นตัวสะบัดเพื่อดึงตัวกระชากตัวข้างบนไปแล้วขาก็จะเป็นตัวส่งกินเหมือนกันหมดนะดูนะขอให้ดูว่าแขนมันจะมาก่อนนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่คนจะไม่ทำ <laughs> แต่พี่จะบอกให้ทำเพราะมันจะเป็น key ไม่ว่าจะจ็อกกิ้งจะวิ่งเบาวิ่งแรงอะไรเงี้ยจะเป็นแขนหมดถ้าเราสับไปสังเกตดีๆระหว่างเดินกับวิ่งอะระหว่างที่เราเดินชิวๆอะแขนเราจะ overlap ตามตัวใช่ไหมแต่ถ้าเราเริ่มที่จะเดินเร็วขึ้นอะแขนเราจะเริ่มเกร็งแล้วเราจะเริ่มสะบัดแขนเร็วขึ้นเพื่อให้เราเดินเร็วขึ้นลองนึกภาพตามนะนึกออกป่ะเราจะเริ่มเกร็งแขนเพื่อแบบเฮ้ยเร็วเราจะเดินเร็วขึ้นแล้วขั้นกว่าของการเดินเร็วมันก็จะเริ่มเป็นวิ่งแต่ตัวที่ได้ตัวไปนั่นแหละก็คือแขนนั่นแหละแขนมันจะพยายามเร่งให้เดินเร็วขึ้นแขนมันจะเป็นตัวแรกที่จะขยับทำแล้วมันก็จะเกิดให้เราขยับเร็วขึ้น
อืม
นั่นคือสิ่งที่คนไม่ค่อยรู้แล้วก็จะทำแปลกๆกันมาไปดูพี่โดมจะเหมือนกันเห็นไหมแขนมาก่อน
อืม
มันจะต่างกันแค่ pose อย่างเดียว pose จะต่างกันตาม character นั้นๆอะไรเงี้ยเห็นไหมอย่างพี่โดมเขาวิ่งสุดกำลังเขาจะเริ่มสะบัดหน้าอะไรเงี้ยคือดันตัวเองพยายามดันตัวเองแต่ว่าด้วยความที่เขาตัวจะท้วมๆหน่อยเขาจะไม่ได้แบบใช้แกนเยอะตัวเขาจะแข็งๆตรงๆเพราะว่าสะบัดเยอะเลยเขาล้มเห็นไหมตัวเขาจะทื่อๆแข็งๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่โดย mechanic อะเห็นไหมแขนจะทำงานไปก่อนเสมอครับพี่โดมพี่ไผ่วิ่งก๊อกแก๊กอย่างพี่ไผ่เงี้ยดูไม่เหมือนชาวบ้านเลยว่าอะไรเงี้ย มาดู mechanic เขาเห็นไหมแขน <laughs> เนี่ยปุ๊บเนี่ยพอมัน down พอมันพัด contact ปุ๊บ down เตรียม passing เห็นไหมแขนจะเป็นตัวที่จะส่งไปก่อนปุ๊บเห็นไหมราคาก็จะค่อยตามไปนะเสมออันนี้แหละคือสิ่งสำคัญครับเยก็จะกรณีเดียวกัน
อ่า
เนี่ยเราเห็นแขนชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่ามันแบบ <laughs> เขาต้องได้เห็นไหม <laughs> เขาต้องได้แขนขึ้นมาก่อนจะวิ่งขึ้นไปได้ซึ่งไม่ว่าจะวิ่งช้าวิ่งเร็ว jogging sprint เหมือนกันหมดอ่ะอันนี้น่าจะ get แล้ว get ไหมหลับแล้วค่ะ <laughs> ที่ต้องให้ดูเนี่ยเพราะว่าของมาร์กเนี่ย จะเป็นลักษณะที่มันไปพร้อมกันจนเกินไป คือแขนมันยังไม่รู้สึกได้ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยกลับแบบกลับไปซะแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือแขนมันยังไม่รู้สึกว่าส่งแรงขึ้นไปเลยแล้วมันกลับแล้วเนี่ยถึงปุ๊บกลับแล้วเห็นไหม เตรียมกลับแล้วอะไรเงี้ยคือแขนมันส่งไปมันจะไปโฮหน้า โฮข้างหน้ามันจะโฮหน้าโฮหลังแหละ อะไรประมาณนี้โอเคทีนี้ไปดูวิธี การทำกันนะครับ